อายุห่างกันกี่ปี
หุย แล้วอันนี้คือ FC ดาราตัวยง
โอ้โห
รู้แน่ๆเธอ
เราไม่รู้
เท่ากับว่ามี2คนที่เหมือนกัน และมี1คนที่หลุดโลกไปเลย
มาแล้วนะคะนี่ตามไม่ทันแน่ ถูกข้อเดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
หนึ่ง
2
สามปลาฉลามขึ้นบก
ปลาฉลามขึ้นบก เย้ วันนี้จะมาเล่นอะไรกันนะคะ
มีเสียงสอง <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็จะมาในรายการ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนะครับเกมเรียงลำดับที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราบอกกติกาก่อนนะครับเกม1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกเนี่ยก็คือเราจะมีตัวเลือกทั้งหมด4ตัวเลือกนะครับ A B C D นะ ก็ให้เรียงลำดับนะครับเดี๋ยวจะกำหนดว่าให้เรียงลำดับอะไร จากน้อยไปมากนะครับโดยที่ใครที่ทายลำดับได้ถูกต้องได้1คะแนน เสร็จแล้วก็จะมาทายปริมาณของสิ่งนั้นนะครับเช่นราคาอะไรแบบนี้ใครได้ใกล้ที่สุดก็ได้ไปอีก1คะแนน
อืม
โอเค
เพราะฉะนั้นเต็ม8คะแนน
อ๋อ
โอเคไหม เราจะมาในโจทย์เกี่ยวกับ4ตัวเลือกนี้ครับ
ห้ามลอกนะ
เออก็อย่าแอบดูดิ
โอ้โห
ใครคบกันนานแน่เลย
อะไรเนี่ย
คบกันมากี่ปีอายุห่างกันกี่ปี
หุย แล้วอันนี้คือ FC ดาราตัวยง
คิดว่าเป็นการทายอะไรเป็นการเรียงอะไร
คบกันมากี่ปี
หรือใครคบใครก่อน
อันนี้เอาว่ารู้จักก่อนเอารู้จักไหมก่อนอ่ะข้อ A คือใคร
คิมเบอรี่กับหมักรินค่ะ
มา
ข้อ B ก็คือ
ณเดชน์ยายา
อ่า
ข้อ C ล่ะ
ใบเฟิร์น
เฟิร์นใบเฟิร์นกับนายณภัทร
น้องนาย
แล้วก็ข้อ D คือ
เต๋อกับใหม่ดาวิค่ะ
ใช่
เป็นคู่รักดารานั่นเองนะครับคิดว่าเราจะมาเรียงลำดับอะไรกัน
อืม
ใน4ตัวเลือกนี้
คบกันมากี่ปี
คบมากี่ปี มีอะไรอีกไหม
อืมใครคบกันก่อน
ก็
แบบอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอาก็เหมือนกันไง
แบบ
เริ่ม
ใครเริ่มคบใช่เริ่มคบก่อนอะไรอย่างงี้
ใครเริ่มก่อน
รวมอายุใคร รวมอายุคู่ไหน
เอาแบบคบเยอะ
น้อยเยอะ
อ๋ออายุสองคนรวมกัน
โอ้โหยากมากนะถ้าอย่างนั้นยากมากนะ
ไม่รู้ไง
โอเค
เดาไงเดา
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ
อ่
เอา
เพราะว่าวันนี้เราจะมาในหัวข้อของ
า
คู่รักสุดฮอตนะครับเรามาเรียงลำดับยอด
โอ้โห
Follow นะครับจากน้อยไปมากเป็นยอด Follow ของ2คนรวมกัน
อื
ของสองคนรวมกัน
ม
สองคนรวมกัน
หึ
มันดูใกล้เคียงกัน
ลองวิเคราะห์สิ
ห้ามลอก
คิดว่าใน8คนนี้ใครเยอะสุด
น่าจะยาย่าไหมอะ
อืม
ยาย่า
นั่นดิ
น่าจะยาย่า แต่ใบเฟิร์นก็เยอะนะ
ใหม่ก็ดูเยอะ
ใหม่ก็เยอะเออใช่
มันไม่มีอะไรหรอกเพื่อนเดาเฮ้ยอย่าแอบมองนะ
<laughs> พร้อมยัง
อ่ะ
และเรียง4อันดับของเรา ก็คือ ชูเลย น้องพิงค์บอกว่าเป็น A D C B นะครับก็คือหมากปรินและคิมเบอรี่ตามมาด้วย เต๋อและใหม่นะครับแล้วก็เป็น นายกับใบเฟิร์นแล้วก็เยอะที่สุดเป็นณเดชน์กับยาย่า ส่วนของเตยนะครับเป็น D B A C นะครับก็คือเป็นใหม่และการน้อยสุดเลยนะครับแล้วก็ B ตามมาด้วยยาย่าไหนบอกยาย่าเยอะสุด
เอาก็เขาเอารวมไง
หลวงคิดว่าณเดชน์น้อย
อ๋อ
อ่า
แล้วก็เป็น หมากคิมนะครับแล้วก็เป็น
เออ
นายณภัทรกับใบเฟิร์นนะส่วนของออร์แกนเป็น A D C B เหมือนพิงค์
ว้าย
อ้าวมีคนเหมือนกันเหมือนเดะ
CB เหรอ ADCB
ไม่มันเหมือนกันได้ยังไงวะเนี่ย
เหมือนได้เลยเหรอ
เออไม่รู้
A D C B เหมือนกันครับเหมือนกันนะอ้าวเอาแล้วเตยคนเดียวที่ไม่เหมือนนะครับเอาลงได้เลยเอาลงได้เลยหรือว่าวางให้ตัวเองเห็นก็ได้จะได้รู้ว่า
นั่นดิ อาจจะถูกก็ได้นะ
ลืมแล้วเนี่ย
ยังไง เท่ากับว่ามี2คนที่เหมือนกัน และมี1คนที่หลุดโลกไปเลย
มั่วเลยอ่ะ
เรียกว่าไม่เหมือนซักกับตำแหน่งเลย
ใช่ ก็คือศูนย์
เออแต่ว่าณเดชน์ก็อาจจะคนน้อย
นะครับ
ลืมคิด
และ เรามาเฉลย อันดับที่น้อยที่สุดก่อนยอด Follow 2 คนที่น้อยที่สุดนะครับ และ ยอด Follow ของคู่รักสุดฮอตนะครับที่น้อยที่สุดใน4ตัวเลือกนี้ก็คือ ข้อ B ครับณเดชน์ญาญ่า
น้อยสุดเหรอ
น้อยที่สุดครับ ถึงเวลามาทายกันแล้วว่ายอด Follow ของทั้งสองคนรวมกันเท่าไหร่
หมายถึงณเดชน์กับยาย่าเหรอ
รวมกันนะรวมกันนะรวมกัน
แต่คิดว่าณเดชน์อะไม่ถึงเท่าไหร่หรอกหลักล้าน
นี่
หลักล้านอ๋อ
ไม่จริงๆหมายถึงว่าแบบไม่ใช่10เป็น10 ล้านอะเพราะเขาไม่ค่อยเล่น
ไม่ถึง 10ไม่ถึง 10
อ๋อ
เขาใช้ไอจีเดียวกับแม่นะแต่ก่อน
อุ๊ย
อ้าวจริงๆ
รู้จริงสุด
เป็นแต่ก่อนนะเป็นแม่เขา แต่ก่อนนะเป็นแม่เขาเล่นแล้วก็หลังๆเขาถึงจะ
แต่ยาย่าล่ะ
มาเล่น ยาย่าน่าจะ
ๆยาย่าน่าจะ
น่าจะ
เยอะ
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 ก็เป็น 10แหละ
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้เขาก็ต้อง
อืม
มีลง IG ไหนลองทายสิครับว่า ทั้งสองคนนี้ยอด follow IG เท่าไหร่เขียนลงไปในกระดาษได้เลยใครที่ใกล้ที่สุดได้ไป
ฮะ
ฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะว่ามันใกล้เคียงสุดไง
อื
ไอเราก็ต้องมานั่งคิดเลข
ม
อย่าลอกดิ
ไม่ลอกแค่ใส่ตัวเอ็มจ้า
พร้อมนะครับเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย พิงบอก14ล้าน
ใช่
เตยบอก12 ล้าน 989,230 นะครับและออร์แกนบอก15นะ สองคนนี้เนี่ยยอดรวมกันนะครับ เราจะบอกคนหนึ่งก่อนนะครับก็คือยาย่า เยอะนะ อยู่ที่ 12.3 ล้าน
อืม
คนเดียวเนี่ย
<laughs> ยาย่า 12.3 แล้วณเดชน์ 1.9 ล้านครับรวมกันได้ 14.2 ล้านนะครับพิงใกล้เคียง
อุ้ยพิงไก
อ้าวอ๋อนั่น15
ที่สุด 14.2 ล้าน
สุดยอด
พิงได้ไปอีก1คะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเริ่มต้นสวยนะ
แต่ไม่มีใครถูกนะ
แต่ว่าลำดับก็ยังไม่ถูก
ไม่ถูกเลยอ๋อยังไม่ยังมีอีก
อืม
เออใช่
ตั้ง
ยัง
ใช่ใช่
สาม choice
มี อีกอ่ะต่อไปลำดับที่2พิงบอกว่าเป็น ใหม่ดาวิกากับเต๋อกันทวิทย์นะครับออแกนก็เหมือนกันเนาะ
ไม่
ค่ะ
ส่วนเตยบอกว่าข้อ B ก็คือผิดไปแล้ว
ใช่
ไม่ต้องลุ้นนะครับ สำหรับอันดับ2นะจากน้อยไปมากนะครับอันดับ2ก็คือ ข้อ C ครับ
เอ้ย
นายณภัทรและใบเฟิร์น
อืม
เฮ้ย นั่น
จบเลย
เยอะสุด
จบเลย
นายณภัทรและใบเฟิร์นนะครับ
อุ้ยงั้นก็ไม่น่าถูกสักข้อแล้วอะ
อ
เพราะว่า B ก็ผิดไปแล้ว
ืม
ต้องมาทายกันให้ถูกว่ายอด follow เท่าไหร่
เออใช่
โอเคเราต้องเอาคะแนนจากตรงนี้นะคะ
แข่ง
แข่งเอาคะแนนตรงนี้
นายณภัทรและใบเฟิร์นคิดว่า2คนนี้มียอด follow รวมกันเท่าไหร่ครับ
โอเค
กลัวคนลอก
อย่าตอบน้อยกว่า 14.2 นะ <laughs> คิดว่ายอด follow ของ คู่นี้นะครับนายณภัทรและใบเฟิร์นคือเท่าไหร่ครับ พิมพ์บอกว่า18 ล้าน
18
เตยบอก 18.9 ล้านโอ้โหแล้วแกบอก19 ล้านคือใกล้มากสองคนนี้ถือว่าใกล้มาก
เออ
นะครับ
ตอบปะเนี่ย
และยอด follow ของ ใบเฟิร์นและนายณภัทรรวมกันนะครับ เอาคนเดียวก่อนไหมคนเดียว
อ่า
อืม
ก่อนนะเอาใบเฟิร์นก่อน
ได้ 18 ล้าน คนเดียว
ใบเฟิร์นคนเดียวก่อนใบเฟิร์นอยู่ที่
โอ้
12.2 ล้าน
เออ
น้อยกว่ายาย่านิดเดียว
แสดงว่านายน่าจะเยอะ
ส่วนนายณภัทรเนี่ย อยู่ที่ 4.2 ล้านครับรวมกันอยู่ที่
เฮ้ย
16.4 ล้าน
เอาพี่ได้
ทิ้งใกล้เคียงที่สุดได้ไปอีก1คะแน
16 จุดเลยนะ
น
16.4
16.4 ล้าน
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อนอย่าลืม
เดี๋ยวตอบผิดนะ
เออเดี๋ยวตอบผิดไง
ลองตอบผิดนะ
เดี๋ยวตอบน้อยกว่าคนนี้ไม่ได้
ต่อไปถึงลำดับที่3นะครับ ลำดับที่3พิงตอบว่า
ตอบนายไป
C นายณภัทรและใบเฟิร์นก็ผิดแล้วเตยตอบว่าข้อ
ก็ไม่ได้แล้ว ใช่
A หมากปรินและคิมเบอรี่
ยังไม่ออกถูกไหม
ยังไม่ออกและออแกนตอบเหมือนพิงก็คือข้อ C ถูกไหมก็คือ
ไปแล้ว
นายณภัทรใบเฟิร์นก็ผิดไปแล้วนะครับและลำดับที่3ของยอด
ไปแล้ว
Follow คู่รักสุดฮอตนะครับ ก็คือ ข้อ A ครับโอ้โหหมากปริญและคิมเบอรี่
เฮ้ย ฉันถูก
ไม่
เตยได้ไปก่อนแล้ว1 คะแนน
สุดยอด
ฉันถูก
คราวนี้มาดูกันว่ายอด Follow 2คนนี้รวมกันเท่าไหร่ ได้ Follow 2คนนี้บ้างไหม
ฟอ
หรือว่า follow ใครคนใดคนหนึ่ง
ฟอ ฟอหมดเลย ในเนี้ย
<laughs> ทั้งหมดเลย8คน
จริงเหรอ
อ๋อนี่สายก็10
แกนไม่แกนไม่ แกนไม่ได้ฟอใครเลยสักคนอะ
อืม
คู่นี้เนี่ย
หมายใช่ไหม
หวานแหววแล้วก็แต่งกำลังจะแต่งงานด้วย แล้วก็เพราะฉะนั้น อันดับสุดท้ายก็แน่นอนไม่ต้องเฉลยนะครับก็คือ
หมาย
เต๋อและใหม่ดาวิกา คิดว่ายอด Follow ของหมากคิมรวมกันเท่าไหร่ไหนดูสิครับ พิงบอก20ไปเลยอ้าวเตยบอก20เหมือนกันแล้วแกบอก19 เอาแล้วมีเหมือนกัน2คนนะครับ
โอ้ <laughs>
สองคนนี้คิมเบอร์รี่กับหมากปริญคิดว่าใครเยอะกว่ากัน
คิมเบอร์รี่
คิมน่าจะเยอะกว่า
ผู้หญิงนะ
คิมเบอร์รี่เนาะคิมเบอร์รี่อยู่ที่
ใช่
10.7 ล้าน
อืม
close
มาแล้ว
และหมากปริญอยู่ที่ 7.5 ล้านครับรวมกันที่ 18.2 ล้าน
เอานี่ก็ใกล้เคียง
โอเคถูกต้องใกล้เคียงที่สุดไม่ถูกต้องใกล้เคียงที่สุด ถือว่าใกล้เคียงมาก19ล้านกับ 18.2 ใกล้มากใกล้มาก
มาแล้วนะคะนี่ตามให้ทันแน่ <laughs> ถูกข้อเดียว
และข้อสุดท้ายไม่ต้องดูลำดับแล้วเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกานะครับก็คือไม่มีใครถูกนั่นเอง
เออก็ใหม่
นะครับแต่เราต้องมาทายยอด follow สองคนนี้รวมกัน <laughs> ทำไมเขียนเร็วมากเลยเขียนเร็วมาก
คิดแล้วว่า จากการวิเคราะห์
เลย
ไม่น่าจะพุ่งไม่ใช่
พร้อมไหมครับ เปิดได้เลย โอ้พิงบอก 19.8 เตยบอก19และโปรแกรมบอก20 ถือว่าใกล้เคียง
เฮ้ยใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงมากนะ
ใกล้เคียงต้องมาหารค่าเฉลี่ย
ใกล้เคียงมาก
โอเคครับและ เอาคนแรกก่อนเต๋อกับใหม่คิดว่าใครเยอะกัน
ไม่
ใหม่
ใหม่
<laughs> แน่ชัดถูกต้องครับใหม่ 17.5 ล้านครับ
เฮ้ย ตายแล้ว
<laughs> เอาแล้วตอนนี้เอาการยิ้มแล้ว 17.5 แต่เต๋อจะเท่าไหร่
เยอะมาก 4.5 อาจจะ
เต๋ออยู่ที่
ล้านสองล้านปะ
2 ล้านไหม
3.2 ล้านครับรวมกันที่ 20.7 ล้าน
โอ้โห
โอ้แล้วเอาแกได้คะแนนนี้ไป
เย้
โอ้โห
20.7
และผู้ชนะในเกม 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบกในวันนี้ก็คือพิงแล้วแกน
เย้
<laughs> ชนะกันหนึ่งคะแนน
ขนาดกันใช่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครมีข้อแนะนำหรือข้อเสนออะไร คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย